สวัสดีครับ LUANG Channel นะครับ สวัสดีครับ ชมรมคนรักสัตว์นะครับ วันนี้เจ้าด้านะ มาให้อาหารเจ้าด้านะครับแพนด้านะครับ อายุ 20 ปีแล้วครับ มาตั้งแต่ปี 47 นะโอ้โหนะครับ ตั้งแต่เล็กๆนะครับ แต่ตอนนี้อายุ 20 ปีแล้วนะครับ
อร่อยอร่อย
ค่อนข้างจะไม่สบายนะครับ ขาหลังสองขานี่เรียกว่าเคลื่อนไหวจะไม่ค่อยได้ลุกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ น่าสงสารนะ เขาเรียกว่าสัตว์เรียกว่าเป็นเพื่อน
กินข้าวนะครับ
ทุกข์นะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขบนผืนโลกนี้ร่วมกันนะ ช่วยกันไป นะสงสารก็สงสารนะครับ สงสาร แต่เราช่วยอะไรไม่ได้นะ ช่วยอะไรก็อยู่ว่าจะไปหาหมอก็ ไปไม่ได้นะไปไม่ได้นะครับก็กลัวมันจะเป็นอะไรมากกว่านี้นะ
กินเยอะ
ก็เลยต้องมาป้อนข้าวนะ ก็นานทีมาป้อนทีนะครับ ก็ นะ อยากอยู่กับมันทุกวันนะครับมาเจ้าด้า นะเป็น หมาแพนด้านะขาวดำนะพันธุ์ขาวดำเนี่ยนะครับ รูปร่างหุ่นกำยำใหญ่นะครับ แล้วก็ สงสารนะครับสงสารต้องป้อนข้าววันนี้ไก่นะไก่นะ ไก่เนื้อไก่นะครับ ข้าวนิดหน่อยกินนะครับรู้สึกว่าจะเจริญอาหาร มากินเข้าไปนะลูกนะเอากินเข้าไปนะครับ นะก็แรกจะป้อนนะครับ แต่ว่าคงจะอยากกินมากก็เลยกินในถุงเลย ลุกไม่ได้นะฮะปกติเขาจะลุกกินนะฮะไม่ได้นอนกินนะ เราก็สงสารเขานะครับ สัตว์เราอยู่เพื่อลูก นะฮะเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละนะ เห็นใจมันนะฮะ ก็ให้มันเกิดมาชาติหน้าก็ขอให้เป็นคนนะ เราอาจจะเกิดชาติที่แล้วเราอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กัน แต่เกิดเป็นประเภทเดียวกันนะ ชนิดเดียวกันแต่มาเป็น ชาตินี้เรามาเกิดเป็นคนเขาก็ยังมาเกิดเป็น
อิ่มไหมเดี๋ยวนะอีกไหม
สุนัข นะน้องหมานะครับซึ่งเป็น
นะฮะ
ผู้ซื่อสัตย์
นะ
ถ้าใครมีบ้านรักหมานะครับนะมันซื่อสัตย์กับเรานะครับ มันไม่มีพิษมีภัยนะดูแลให้เราในยามค่ำคืน อาบน้ำให้มันครับในช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็เหมือนคนนั่นแหละนะ ล้างหน้าล้างตามันก็สดชื่นนะ มันก็สบายใจมันนะ
อืมใช่
เราก็ถือว่ามันก็เป็นมนุษย์มันไม่เคยใครมาอาบน้ำให้มันเนี่ยนะ
ดูหน้าเหรอ
พอเราอาบน้ำให้มันมันก็สดชื่นนะนะด้าด้าสวัสดีครับ
รูปหล่อเหมือนเดิม
นะ
อืม
เราอยู่กันไปนะฮะด้าจนกว่าชีวิตของเรา ช่างแสนสั้นนะครับ ชีวิตเจ้าด้า นะสัตว์ทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่สัตว์บางชนิดที่อายุมากกว่าคนนะ แต่คนก็มากมากแล้วนะครับ เกือบร้อยนะ100 กว่าก็มีนะฮะ เจ้าด้านี่20 กว่าปีก็คงจะอายุมากก็คงจะแก่แล้วนะว่า นะขอให้เจ้า จงมีสุขภาพดีดังเดิมนะขาหน้าเหยียดสองข้างเพื่อประคองตัวเองนะฮะ สงสารมากนะครับสัพเพสัตตาอเวลาโหนตุอภยาปชาโหนตุอานิคาโหนตุสุขีอัตานังปริหารันตุนะ สัตว์ขอให้เจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ นะมีความทุกข์กายทุกข์ใจนะ จงรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดสวัสดีครับ LUANG CHANNEL ครับสวัสดีครับ